ค่อยๆลุกนะเดี๋ยวกล้องหล่น เขาไปตัดออกไม่เป็นไรเดินปกติไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวเลอะ เลอะลิป
เลอะลิป
พร้อมเธอจะทำอะไรก็ทำได้เลยนะคะ แต่เสียงมันเก็บดีก็ระวังหน่อย
อืม
อย่าหลับล่ะ
แป๊บนึง โอเค
เอายัง เอาแล้วนะ
เอาเลย
สวัสดีค่ะ หงนะคะ จากเพจใช้ดีบอกต่อค่ะ อย่างที่ ให้ดูรูปไปในเพจนะคะ ว่าจะมาทำซีรีส์เกี่ยวกับ mask หน้าทั้งหมดที่มีอยู่ แล้วก็คือจากประสบการณ์ของหงเองอะเหมือนกับแบบว่า คือหลายคนก็ถามไง ว่าอันนี้ใช้ยังไง mask นี้ใช้ยังไง ทั้งเพื่อนทั้ง น้องในเพจ หรือว่าแบบพี่ๆในเพจก็ตามอะนะคะ ทีนี้ก็เลยก็คิดว่าน่าจะเอามาคุยกันดีกว่าเรื่อง mask ว่ามันมีอะไรหลายแบบแค่ไหน ซึ่งแต่ก่อนเนี้ยหงจำได้ว่ามันมีอยู่ไม่กี่อย่าง mask อะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีเขาเรียกอะไรเทคโนโลยีนวัตกรรมนู่นนี่นั่นใช่ไหม mask มันก็เยอะแบบขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเดี๋ยวเรามาคุยกันว่า mask เป็นยังไงบ้าง หงจะทำซีรีส์เนี้ย เป็น2อันก็คือประเภทของ mask ประเภทต่างๆ แล้วก็อีกอันนึงอ่ะ ซึ่งประเภทของ mask เนี่ยไม่รู้ว่าจะจบที่1หรือ2วิดีโอนะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ review mask ทั้งหมดที่หงมีอยู่ ซึ่งอันนั้นอ่ะหงคิดว่าน่าจะแบบใช้เวลาพักหนึ่งจะค่อยๆทำมาให้ดูถ้าสามารถนะคะ เริ่มจริงจังไปไหม <laughs> คือแบบกลับมาสู่โหมดปกติตลกเฮฮาของเราดีกว่าเนาะ เอางี้เดี๋ยวหงเริ่มจากประเภทของ mask ก่อนที่อยู่ตรงนี้ คือกล้องไม่สามารถแบบขยับมาให้เห็นได้นะ แต่ว่ามีหลายอย่างเหมือนกัน แต่จะเริ่มจาก ประเภทของ mask ที่มีอยู่ก่อนนะ คือที่หงพยายามแบ่งด้วยตัวเองเนี่ยมีอยู่ไม่กี่อย่าง หนึ่งเลยก็คือ mask ที่เป็น เขาเรียกอะไร เป็น โฟมล้างหน้าด้วย แล้วก็ mask ด้วย อันเนี้ยจะมีอยู่เท่าที่เคยเห็นนะมีไม่กี่ยี่ห้อ แต่ว่าที่เห็นหลักๆก็คือยี่ห้อนี้นะคะ อันนี้คือ kiss อันเนี้ยคือหงไม่ได้จะ review นะ คือแค่จะอธิบายให้ฟังว่า mask แต่ละอันเป็นยังไงก่อนละกันเนาะ อันเนี้ยที่หงเห็นก็คือเขาเป็นโฟมล้างหน้าที่เขาสามารถ mask หน้าได้ด้วย หมายถึงว่าเวลาเราจะล้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทาทิ้งไว้ก่อน ล้างหน้าเสร็จแล้วหน้าสะอาดเงี้ยค่ะ ทาทิ้งไว้ แล้วก็แป๊บนึงอะล้างออก มันก็จะเป็นเหมือน mask ซึ่งลักษณะเขาจะเป็นเหมือนโคลน เป็นเหมือนโคลนที่ เหมือนกับเขาเรียกอะไร ดึงสิ่งสกปรกออกมาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ เขาเรียกหน้ามันก็จะสะอาดขึ้นเหมือน mask ทำความสะอาดอะแหละ มันเป็นโฟมล้างหน้าด้วย แล้วก็สามารถ mask ได้ด้วยนะคะ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ เป็นดำๆ ออกเปล่าวะ เฮ้ย อ้าว หมดแล้วเหรอ เฮ้ย ย่างนี่ไง เนี่ยค่ะ เนื้อเขาจะเป็นดำๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหมเนาะ แล้วเวลาทา mask ไปอย่างเงี้ย คือเขาจะแห้ง แต่ว่าไม่ได้แห้งแบบแตกแครกเป็นดินระแหงอะไรเงี้ย มันจะแค่แบบแห้งไป แล้วก็เอาน้ำล้างออกแค่นั้นเองนะคะ ซึ่ง โฟมล้างหน้าที่ไปเป็นประเภทเนี้ย หงเห็นมีอยู่ที่มีเห็น kiss เคยเห็นบ้าง แต่ว่าจำยี่ห้อจำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ mask ประเภทนี้ก็จะเป็นแค่แบบเหมือน mask ทำความสะอาดเป็นซะส่วนใหญ่ เพราะเขาเป็นโฟมไปในตัวเนาะ ต่อไป แล้วยังไงเนี่ย คือมือเลอะ แล้วก็ทิชชู่ไม่ได้หยิบ แป๊บนึงนะ ขอแบบเอื้อมหยิบ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงดีกว่า ไปหยิบไอ้นี่ดีกว่า นี่มันเป็นแบบ แป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวมา โอเค กลับมาแล้วกับตัวช่วยทำความสะอาด คือเดี๋ยวเราจะพยายามแบบทำให้ดูทุกอันไง เราก็เลยต้องมีทิชชู่นิดนึง อ่ะ ต่อไปนะคะ ประเภทต่อไปเป็น mask เฉพาะจุด mask เฉพาะจุดคืออะไร คือเดี๋ยวนี้มันจะมีแบบ mask เฉพาะรอบดวงตา mask เฉพาะปาก mask เฉพาะแบบ ร่องแก้มอะไรอย่างงี้ใช่ปะคะ ยกตัวอย่างนะ mask ที่ เป็น mask เฉพาะจุดเนี่ย ก็จะคืออย่างนี้ อย่างเช่นอันนี้ แกะให้ดูเลยไหม อันนี้คือโลจู kiss นะคะ ที่เป็น mask ดวงตา จริงๆ mask ดวงตาน่ะ เห็นกัน หลายยี่ห้อนะ ที่หงเห็นน่ะ คือเห็นอยู่หลายยี่ห้อมาก mask เฉพาะจุดก็จะเป็น อย่างนี้ ปึ๊บ นี่เขาจะเป็นมาเป็นคู่งี้ ขอไม่แกะนะ ยังไม่ได้ใช้ เสียดาย คือเวลาใช้ก็คือเอามาเป็นคู่งี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ติดใต้ตาเนี่ย อันเนี้ยคือ mask เฉพาะจุด ซึ่งมันจะมี mask ตาอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งที่เป็น เราจะเห็นตามวัตสันตามอะไรเงี้ย อันนี้ก็โลจู kiss เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ผมเอามาให้เป็นตัวอย่างนะ คือ mask ตาบางยี่ห้อก็จะเป็นแผ่นกลมๆเงี้ยค่ะ แล้วก็แปะเข้าไปเลย เป็นแตงกวามั่งอะไรมั่ง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแตงกวานะ อันเนี้ยนะคะ คือดวงตา mask เฉพาะจุด แต่ว่ามันจะมีอีกอันนึงที่ ฮอตฮิตเป็นกระแสมากคือนี้ laneige laneige อันเนี้ยเขาจะเป็น sleeping mask แต่ว่าเฉพาะปาก เป็น mask เฉพาะจุดที่เป็นปากนะคะ เอาไว้ทาแบบ นี่เป็นเนื้อแบบว่า เขาเรียกอะไรมันๆคล้ายๆลิปมันแต่ว่ามันจะแบบไม่ได้มันเหมือนลิปมันแต่ก็ไม่ได้เหลวไปเลยเงี้ยค่ะคือทาไว้เป็นแบบว่าเคลือบปากไว้อะไรเงี้ยให้ปากนุ่มๆอ่ะหมดไป2อย่างแล้วนะอันนี้คือ mask เฉพาะจุดกับ mask ที่เป็นโฟมล้างหน้าใช่ปะทีนี้อย่างที่3คือ mask ประเภทล้างออก mask ประเภทล้างออกเนี่ยก็คือมันมีหลายคุณสมบัตินะมีทั้งให้ความชุ่มชื้นกำจัดสิ่งสกปรกแล้วก็เหมือนกับบำรุงไปในตัวด้วยนะคะมีหลายยี่ห้อเลยอันนี้เป็นตัวอย่างที่หงเอามาให้ดูนะ คือ mask แบบล้างออกเนี่ยเริ่มจาก อันนี้ก่อนนะคะอันนี้ที่หงมีเนี่ยคือ Radiant Face Mask จาก ลาคาเร่นะคะ ลาคาเร่ Radiant Face Mask ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้อันเนี้ยคือเป็น mask โคลน ที่พอทาไปแล้วอ่ะไม่แห้งเหมือนกัน คือเนื้อจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวให้ดู คือ mask ประเภทล้างออกเนี่ยนะส่วนใหญ่อ่ะมันจะเป็น ไม่มันจะมีคือเนื้อของ mask อะมันก็จะมีหลายอย่างแต่มันล้างออกเหมือนกันไงหงแบ่งตามประเภทการใช้ คือเนื้อของ mask บางอันก็จะเป็นเจลเป็นอะไรเงี้ยแต่อันนี้เป็นโคลนก่อนอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นโคลนขาวๆ คืออันนี้เขาทำมาจากโคลนอะนะ เนี่ยค่ะเป็นโคลนขาวๆแต่คุณสมบัติเขาคืออะไรคือเป็น Radiance คือให้ความกระจ่างใส ทาไปแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเขาจะแห้งแต่ตัวเนี้ยพิเศษตรงที่ว่าลาคาเร่เนี่ย พอแห้งปุ๊บอะ เหมือนตัว mask อะเขาจะซึมแล้วเหมือนเนื้อสีขาวๆมันจะหายไปอะคือหน้าจะไม่ขาววอกอยู่อย่างนั้นแล้วก็ไม่แห้งแตกด้วยนะคือมันก็แค่จะตึงๆเฉยๆแต่พอไปล้างโดนน้ำไอ้สีขาวโคลนนี้มันจะกลับมาเฉยเลยอะแล้วก็ค่อยๆล้างจนมันออกไปหมดอะค่ะอันเนี้ยคือลาคาเร่เป็นให้ความชุ่มชื้นพอทาเสร็จปุ๊บทิ้งเอาไว้ แล้วก็พอเขาแห้งปุ๊บก็ล้างออกนะคะหน้าก็จะกระจ่างใสขึ้น อ่ะอีกตัวหนึ่งยกตัวอย่างนะประเภทล้างออกคืออันนี้ innisfree Super Volcanic Pore Clay Mask อันนี้เป็น mask ล้างออกเหมือนกันเป็นโคลนเหมือนกันด้วยแต่เป็นโคลนสีดำสีเทาๆอันนี้เนื้อจะข้นกว่าลาคาเร่ ของทาให้ดูนะคือตัวเนี้ย เป็น pore clay มาก็คือว่า เขาเรียกอะไรดูแลเรื่องรูขุมขนกระชับรูขุมขนไม่ให้รูขุมขนกว้างเงี้ยค่ะทาแล้วมันก็จะเป็นสีอย่างเงี้ยเทาๆแบบนี้เห็นไหม นะคะอันนี้คือ innisfree พอทาปุ๊บแห้งอันเนี้ยแห้งแล้วจะแห้งออกจะแบบแคลกนิดนึงคือแห้งแล้วก็คือจะหน้าตึงแห้งเลยแล้วก็ไปล้างน้ำออกเหมือนกันนะคะทีนี้หงเพิ่มทริคนิดนึงเวลาคนที่ mask โคลนอะ mask ทุกอย่างที่เป็นโคลนนะเวลา mask อะเหมือนเคยบอกไปแล้วมั้งเวลา mask อะขอให้ mask ให้มันแบบ ปิดรูขุมขนอะคือ mask โคลนอะเป็น mask ที่จะต้อง mask ถ้าเป็นเนื้ออื่นอะเราก็ทาให้มันทั่วใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็นโคลนที่แบบเวลาทาต้องทาให้มันปิดรูขุมขนไม่ให้เห็นเป็นแบบเนื้อขาวๆอยู่เลยอะทาให้มันปิดหมดมันถึงจะแบบประสิทธิภาพ mask มันโอเคแต่ก็ไม่ต้องถึงหนาแบบว่าแกโป๊สีบ้านหรือเปล่าเปล่าคือทาให้มันแบบ ปิดรูขุมขนปิดสีเนื้อแค่นั้นเองให้มันทั่วทั้งหมดเวลามัน crack หรือมันตึงหรือมันดึงหรือมันอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ทั่วกันนะคะไม่ใช่บางจุด เนี้ยไม่ได้เนาะอันต่อไปยังอยู่ในประเภท mask ที่ล้างออกนะ อันนี้จะเป็น Fresh Rose Face Mask นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะเป็นไซส์แบบซื้อของครบแล้วก็เขาให้มานะคะเนื้อจะเป็นเจลเนี่ยเนื้อจะต่างละอันเนี้ยเนื้อจะเป็นเจล เนื้อจะเป็นเจลแต่เป็นสีน้ำตาล นี่เหมือนน้ำผึ้งแต่ว่าไม่ใช่เป็น rose คือเป็นล้างออกเหมือนกันเห็นเปล่า คงเห็นจากกล้องเห็นไหม น่าจะเห็นนะแล้วเวลาทาก็คือทาให้ทั่ว หน้าแบบนี้ค่ะ เนี้ยแล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งถ้าเป็นเจลแบบเนี้ยมันจะไม่แข็งไม่อะไรทั้งนั้นก็คือทาไว้ตามเวลาที่เขาบอกอย่างอันเนี้ยก็ประมาณ 10-15 นาทีใช่ไหม ไม่แน่เริ่มไม่แน่ใจแล้ว ทาทิ้งไว้ประมาณ10หรือ15นาทีหรืออาจจะมากกว่านั้นแต่แบบก็แล้วแต่ยี่ห้อว่าเขาเท่าไหร่แล้วก็ไปล้างออกส่วนใหญ่แล้วไอ้ mask ล้างออกแบบที่เป็นเจลอ่ะมันจะเน้นเรื่องให้ความชุ่มชื้น สัดส่วนมากนะแต่ว่ามันถ้ามันมียี่ห้ออื่นๆเราก็ต้องดูว่าคุณสมบัติของเขาคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ อ่ะต่อไปยังอยู่ที่ mask ล้างออกอันนี้คือ innisfree อันนี้เป็น Recipe Pack Seaweed ก็คือทาทั่วหน้าทิ้งไว้ 10-15 นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่น อันเนี้ยเป็น mask ประเภทล้างออกเหมือนกันแล้วก็เป็นเนื้อเจลมันจะมีเนื้อเจลเนื้อครีมเนื้อโคลนเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอทาสุดท้ายแล้วคือล้างออกเนาะอันนี้คือประเภทล้างออกนะจบแล้วอันนี้ที่ผมให้ดูคือยกตัวอย่างนะไม่ได้ว่าแบบต้องไปซื้อแบบนี้เท่านั้นนะมันมีหลายยี่ห้อแต่1คือเป็นแบบโฟมล้างหน้า2คือเป็นเฉพาะจุด3คือเป็นแบบล้างออก4คืออันนี้ เป็นตัวอย่างนะ4คือ mask ประเภทที่ลอกออก ลอกออกคืออะไรเวลาทาไปเสร็จปุ๊บรอแห้งกลายเป็นหน้ากากใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆลอกออกจากผิวตัวอย่างเช่นอันนี้ของRJK โอ้เมื่อกี้ผมพูดยี่ห้อผิดไอเนี่ยเขาเปลี่ยนยี่ห้อแล้วเขาไม่ใช่โลจู kiss แล้วเขาเป็น RJK ขอโทษคือไอเนี่ย mask เฉพาะจุดตาเนี่ยคือเขาเป็น RJK นะคะ Real Joy Korea นะอันนี้ก็เหมือนกันเป็น RJK เหมือนกันนะคะเป็น mask ลอกหน้าที่หงเคย ลงให้ดูว่าแบบ
จุดไหนวะ จุดเอาตรง
ไม่เป็นไรเริ่มจากอันนี้ ประเภทต่อไปนะคะ เป็นประเภท mask แบบลอกออก ลอกออกคืออะไร ก็คือการทาเข้าไป แล้วก็รอแห้ง แล้วลอกฟึบออกจากผิวนะคะ เช่น อันนี้หงเคยให้ดูในเพจไปแล้ว เป็น RJK ซึ่ง RJ เมื่อกี้หงพูดว่าโรจูคิสใช่ไหมอะตอนแรกที่คุยอันเนี้ย มันคือเขาเปลี่ยนยี่ห้อแล้วนะ ขอโทษ เขาเปลี่ยนยี่ห้อแล้วจากโรจูคิสเนี่ยเป็น RJK นะคะ ก็คือ Real Joy Korea นะ โรจูคิสนะ ไม่มีแล้ว เป็น RJK แล้ว โอเคไหม อันนี้คือบอกตัวเอง ทวนย้ำกับตัวเอง อ่ะ มาต่อนะคะ mask แบบลอกออกเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสีดำ เพื่อดึงรูขุมขน ให้ความกระจ่างใสหรืออะไรก็ตามดึงสกปรกออก อันนี้ แต่หงเพิ่งเห็นยี่ห้อใหม่ ยี่ห้อปอมเม่ ปอมเม่ที่เป็น shaking mask อะค่ะ แต่ว่าเป็น mask แบบลอกออกเหมือนกัน คือนึกออกไหม นวัตกรรมแต่ละอย่างอะไม่เหมือนกัน แต่หงอะสรุปจากวิธีการใช้ อย่างปอมเม่เนี่ยเขาจะเป็นผงมาแล้วให้เราผสมกับน้ำแล้ว shake แล้วก็เอาเนื้อมาทา พอทาเสร็จรอแห้งลอกออกเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือการแบ่งว่าโอเคเป็น mask แบบลอกออกนะ ไม่ว่าจะเป็นซองแบบนี้เป็นมาผสมเอง หรือเป็นหลอดบีบ แต่สุดท้ายแล้วคือลอกออก อันนี้คือ mask แบบลอกออก mask ลอกออกส่วนใหญ่นะ คุณสมบัติคือการกระชับรูขุมขน ทำความสะอาดรูขุมขน แล้วก็ดึงสิวเซียนออกมานะ นอกจากว่าอย่างปอมเม่หงเห็นเขามีหลายสูตร อันนั้นก็คือแล้วแต่แบรนด์ว่าเขาจะใส่อะไรลงไปนะคะ อ่ะ จบไป มา นี่คือ 4 แล้วนะ mask ลอกออก 5 คือ mask แผ่น นี่มีมากมายก่ายกองที่หยิบมาวันนี้ของ skindom กับ oguma นะคะ เป็น mask แผ่น ซึ่งหาซื้อง่ายตามท้องตลาดทั่วไป เป็น mask ที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะ mask แผ่นก็คือเป็นลักษณะว่าแบบเป็นซองแบบนี้อ่ะ อันนี้ละกัน อันนี้ Acacia Collagen Ampoule sheet mask ก็คือเขาจะเรียกว่า sheet mask mask แผ่น ก็คือเป็นซอง ฉีกซองออกมา มีน้ำ mask ข้างใน แล้วก็เป็นรูปเป็นหน้ากากอ่ะ คือดึงออกมาแล้วก็เป็นกางออกมาเป็น mask หน้ากากแปะ วิธีส่วนใหญ่แล้ว mask พวกนี้แหละคือ mask บำรุงนะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถมีปฏิกิริยาที่การดึงสิ่งสกปรกหรืออะไรออกไปได้ ส่วนใหญ่เขาก็เลยใส่เป็นเรื่องความชุ่มชื้น เป็นสารบำรุง เป็นอย่างอันเนี้ยของ skindom เขาก็จะบอกว่าของเขาเนี่ยเป็นแอมพูซึ่งเป็นเขาเรียกอะไรเนื้อ mask เขาจะเป็นมีความเข้มข้นมากกว่า ถึงขั้นเป็นเซรั่มหรืออะไรก็ได้เลย คือเป็นเข้มข้นแอมพูเนี่ยจะเข้มข้น หรืออย่างของอันเนี้ย oguma เนี่ยเขาก็จะบอกว่าของเขาเนี่ยมีเนื้อเหมือนกับ Young Spray อันนี้เขาจะเป็น Young Spray Super Mask ก็คือเหมือนเป็นเนื้อสเปรย์ของเขาแหละ แต่เอามาใส่ใน mask ซึ่งมีปริมาณมากกว่าหรืออะไรเงี้ย หรือ mask ของตาม skincare ทั่วไปอย่าง SK2 เขาก็จะมี mask ใช่ป่ะคะ เขาก็จะบอกว่าเนี่ยใช้ mask 1แผ่นเทียบเท่ากับการใช้อะไรของเขาเท่าไหร่นะคะ มันก็จะเป็นเรื่องของการบำรุงมากกว่า แล้วตอนนี้มันมีอีกประเภทหนึ่งแต่ว่าหงไม่มีตัวอย่างใช้หมดไปแล้ว คือเป็น mask แผ่นเหมือนกัน แต่เนื้อ mask อย่างเงี้ยมันจะเป็นกระดาษใช่ไหม แต่เนื้อ mask อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น hydrogel ซึ่งหงอ่ะเคย review ไปแล้วลองดูได้อย่างยี่ห้อ Phd นะคะ หรือ Face in Face ซึ่งหงชอบมากทั้งสองอัน เป็น hydrogel คือเป็นเนื้อเจลหยุ่นๆ แต่เป็นรูปในรูปของซองเหมือนกันนะ ฉีกออกมามีเนื้อ mask อะไรเหมือนกันเลย แต่ว่าตัว mask เขาอาจจะไม่ใช่กระดาษ อย่างพวกนี้มันจะเป็นกระดาษใช่ไหม แต่ว่า Face in Face กับ Phd อ่ะจะเป็น hydrogel ซึ่งมีคุณสมบัติในการลดอุณหภูมิผิวอะทำให้ผิวมันไม่ร้อน ทำให้ผิวมันเย็นลง มีสารบำรุงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็นเนื้อเจลหยุ่นๆ เป็นรูปหน้ากากเหมือนกัน พอทิ้งไว้แล้วก็ดึงออก mask พวกเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วไม่ควรทิ้งไว้เกิน 20 นาที จริงๆแล้ว 15 ด้วยซ้ำ แต่บางอันก็คือได้ถึง 20 หรือครึ่งชั่วโมง อย่าง hydrogel อาจจะได้นานหน่อยนะคะ เพราะการใช้ mask กระดาษพวกนี้ เมื่อกระดาษมันแห้งอะ แทนที่ว่า คือถ้ารอจนมันแห้งแทนที่ว่าสารที่อยู่ใน mask มันจะซึมลงผิวเราใช่ไหม กลายเป็นว่ามันจะไปจับกับอากาศ แล้วก็ดึงน้ำดึงออกไปจากผิวเราอะนึกออกปะห้ามเด็ดขาดเลยนะ การแปะอันนี้แล้วก็หลับไปเลยนอนเหอะเงี้ยไม่โอเค มันแทนที่ผิวจะดีนะ ผิวแย่นะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้ก็ดูเวลาด้วยนะคะ ไม่ใช่เพลินแล้วก็ ไม่โอเคนะ อันนี้คือ mask แบบกระดาษ mask แบบ sheet mask แล้วก็ hydrogel mask นะคะ ดูจริงจังมากเลยอะวันนี้มันจะต้องวิชาการอะไรขนาดนี้ปะหรือยังไง ไม่เป็นไรเป็นความรู้เราก็จริงจังนิดนึง นี่คือพูดคนเดียว แล้วก็เอออเองคนเดียวด้วย อ่ะ ต่อไปนะคะ เป็น mask ประเภทที่ทาทิ้งไว้แล้วนอนได้เลย ก็คือ overnight mask ยี่ห้อที่ดังที่สุดคืออะไร Laneige Sleeping Pack แต่คืออะไร หมด ไม่มี <laughs> ไม่มีให้ดู อ่ะ ตอนนี้มาดูอันที่มีนะคะ overnight mask เนี่ยจะเป็น mask ประเภทที่ให้ความชุ่มชื้น หรือฟื้นฟูผิว ทาตอนกลางคืนใช่ไหม ล้างหน้าทาครีมเสร็จ หรือจะไม่ทาครีม แต่ไม่แนะนำนะ แนะนำให้ทาครีม สักแป๊บหนึ่งอ่ะ ดูทีวีแล้วพอจะนอนก็ค่อยทาตัว overnight mask นะ เริ่มจากอันแรกก่อน อันนี้คือ Sulwhasoo Overnight Vitalizing Mask ตัวเนี้ยก็คือเหมือนกับเป็นการฟื้นฟูผิว อันนี้เป็นของ Sulwhasoo เป็นไซส์เล็กเหมือนกันนะจ๊ะ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ คือมีหลายเนื้อมาก Overnight Mask อะคือเนื้อแบบ อ่ะ จะหมดแล้วเหรอ อย่าพึ่งสิ อ่ะเขาจะมีหลายเนื้อมาก อย่าง Sulwhasoo เนี่ยจะเป็นเนื้อครีม อย่างนี้ หอมหอมครีมขาวๆธรรมดา เนี่ยค่ะ ทาทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็จะตึงๆนิดนึง แล้วก็นอนได้เลย แต่อันนี้หอมแบบหอมสมุนไพร หอมโสมอะ อันเนี้ยคือ mask ฟื้นฟูผิว นะ ก็คือทาเสร็จแล้วก็นอนเลย หงอะส่วนใหญ่นะ พวก overnight mask พวกเนี้ยจะเอาไว้วันที่กลับมาดึกมากมากที่สุด แค่ล้างหน้าก็เหนื่อยแล้ว ก็จะแบบโทนเนอร์ น้ำตบ แล้วก็ overnight mask เลย หรือบางทีแบบ ล้างหน้าเสร็จ น้ำตบแล้ว overnight mask เลย คือเอาไว้ยามฉุกเฉินจริงๆอะ เวลาแบบเหนื่อยมากไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่ overnight mask อะเขาให้ใช้แค่อาทิตย์หนึ่งครั้งหรือ2ครั้งนะ ไม่ได้แบบให้ใช้ทุกวันอะมันไม่โอเค นะคะ ต่อไปยกตัวอย่างนะ อย่างอันนี้ Phd Intensive Aqua Booster อันเนี้ยหงเคย review ไว้ในวิดีโอแรก ๆ เลยอะ ว่ามันเป็นเหมือนเนื้อมันเป็นเจล เป็นเนื้อเจลสีฟ้าฟ้า ให้ความชุ่มชื้น boost ผิว ให้ความชุ่มชื้นกับผิว เป็น overnight mask เหมือนกัน แต่อันเนี้ยพิเศษตรงที่เขาใช้ได้หลายแบบ คือใช้ได้ทั้งเป็น mask แบบหนาๆเลยนะ สักแบบ 15-20 นาทีแล้วไปล้างออก หรือใช้เป็น overnight mask ก็คือทาทิ้งไว้ตอนกลางคืนแล้วนอนใช่ปะคะ หรือจะใช้เป็น moisturizer ก็ได้ อันเนี้ยนะคะ Phd Intensive Aqua Booster แต่หงเอามาจัดอยู่ในประเภท overnight mask ไง เพราะเขาเป็น overnight mask ได้นะจ๊ะ ต่อไปคืออันนี้เพิ่ง favorite ไปและเพิ่งแจกในเพจด้วย ดีมาก อันนี้ชอบนะคะ ก็คือ Derma V Derma V เนี่ยเขาเป็น treatment mask เขาจะเรียกตัวเองว่าเป็น treatment mask คือเป็นสุญญากาศกดฟึบแล้วเป็นเนื้อครีมนะคะ อันเนี้ยเป็นสำหรับคนที่แพ้ง่ายด้วย เขาเป็น one step recovery นะคะ คือช่วยทั้งเรื่องความกระจ่างใส ลดสิวผด แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นด้วย เพราะว่ามีสารส่วนประกอบเยอะมากในนี้ ซึ่งจะบอกว่าไอ้แบบเนี้ยมันต่างกันนะ คือถึงแม้มันจะเป็น overnight mask เหมือนกันอะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเน้นเรื่องฟื้นฟูแล้วก็แบบให้ความชุ่มชื้นใช่ปะ แต่อันเนี้ยคือทาแล้วหน้าใสหน้าอะไรเนี้ยโอเคนะ ชุ่มชื้น แต่อันเนี้ยคือทาปุ๊บในคืนนึงอะ ตื่นเช้ามาหน้าละเอียดขึ้นเลยอะ คือไม่ใช่เฉพาะยี่ห้อนี้นะ คือ treatment mask ที่เขาบอกที่เป็นเนื้อขาวขุ่นอะมันจะมีลักษณะเนี้ย มียี่ห้อ Melissa Kiss อีกยี่ห้อหนึ่ง มี Preen ยี่ห้อ Preen เป็น treatment mask เหมือนกันหมดเนื้อขุ่น แล้วก็ให้เรื่องของความกระจ่างใส ความละเอียดเหมือนกัน แต่วิธีการเลือกคือไม่ใช่ว่าเราจะเชียร์ยี่ห้อนี้นะ แต่ว่าวิธีการเลือกคือเราใช้แล้วอะคือเราใช้มาทั้งหมดแล้วทุกยี่ห้อที่พูดมาเมื่อกี้ แต่พอใช้แล้วปุ๊บอะเราต้องดูผลระยะยาว ไม่ใช่ว่าพอทาเสร็จ เช้าตื่นมาหน้าดีขึ้นเลยแก แล้วก็ชอบยี่ห้อนั้น แต่มันไม่ได้maintain มันไม่ได้ว่าแบบ ใช้แล้วพอหยุดใช้แล้วหน้าแม่งแย่กว่าเดิมเงี้ยแกมันไม่โอเคปะวะ แต่อันเนี้ยคือ เออ ก็ไม่อยาก เออ แต่อันเนี้ยใช้แล้วมันไม่ไอ้นี่อ่ะ มันไม่หน้าไม่แย่อะนะ ก็เลยชอบ อันนี้อยู่ใน favorite ก็เลยพูดได้นะจ๊ะ แต่ถามว่า อันนี้ดีไหมดีสิ ไม่ดีจะมีเหรอ นะ มันคุณสมบัติมันคนละแบบอะก็เลยมีหลายอัน อีกตัวหนึ่ง คือตัวนี้เป็น overnight mask เหมือนกันนะคะ อันนี้คือ Drop of Youth Bouncy Sleeping Mask คือเป็น sleeping mask เหมือนกัน ตัวเนี้ยที่เป็นหยุ่นๆเหลือเยอะมากเพราะไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ คือจริงๆพอใช้แล้วหน้าก็นี่เนื้อเขาจะเป็น เนี่ย เป็นเหมือนกาวลาเท็กซ์เลยอะดูดิ เงี้ย bounce เงี้ย ดึงดึงดึงเงี้ยค่ะ แต่ว่า พอใช้แล้วหน้าชุ่มชื้นมาก แล้วก็หน้าใสขึ้น เพราะเขามีคุณสมบัติ มีส่วนผสมของดอกเอเดไวส์ก็คือเป็นช่วยเรื่องของ smoothing คือให้ผิวเรียบเนียน refresh แล้วก็เป็นเหมือน night cream gel ได้เลยอะนะคะ ทีนี้ที่ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามันเหนียวแค่นั้นเอง แต่ว่าคุณสมบัติแล้วอะไรมันดี ก็เลยยังใช้อยู่ แต่นานๆใช้ที วันที่แบบไม่ได้ร้อนแบบมาก เปิดแอร์เย็นกระหน่ำก็จัดตัวนี้เข้าไปนะคะ หมดแล้ว อันนี้คือพวก overnight mask แกคลิปยาวมากเลยอะ เกรงใจที่ต้องมานั่งดูแต่ก็ดูต่อไปเถอะนะ ขอร้อง อ่ะ ต่อ อันนี้คือเกือบจะสุดท้ายแล้ว หรือสุดท้าย ไม่ เกือบ mask บางอันเนี่ยก็คือเป็นบำรุง และเป็นสามารถใช้ได้เป็น mask ได้ด้วยนะคะ ก็คืออย่างอันนี้ อย่างเช่นอันนี้นะ อันเนี้ยคือเป็น laneige Water Bank Eye Gel คืออันเนี้ยจริงๆจัดอยู่ในประเภทเดียวกันก็คือสามารถเป็น multi use คือใช้ได้หลายแบบ นี่อันเนี้ย3อันนะ kiss อันเนี้ยใช้ได้หลายแบบ คือเป็นโฟมล้างหน้าก็ได้ เป็น mask ก็ได้นะ แล้วก็อันนี้ใช้เป็น moisturizer ก็ได้ เป็น mask ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน laneige Water Bank Eye Gel คือของ laneige เนี่ยเขาจะมี อันนี้มันเป็น packaging เก่ามั้ง แต่มันยังไม่หมดไง ก็เลยยังใช้อยู่ แต่มันยังไม่หมดอายุนะ คือมันจะเป็นเนื้อเจลเนี่ยค่ะ เป็น eye gel นะ เป็นเนื้อเจล อู้ยควักมาเยอะเกิน นี่คือทุ่มทุนมากเลยนะเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย เนี่ยควักขึ้นมาเนี่ย อ่ะ เป็นเนื้อเจลแบบนี้ ซึ่งปกติเวลาเราทาเป็น eye cream อ่ะ ก็แตะขึ้นมานิดเดียว แล้วก็แบบนิ้วนางแล้วก็วนอย่างงี้ใช่ปะแต่ถ้าเราจะให้มันเป็น mask เนี่ย ควักขึ้นมาเยอะนิดนึง ทาใต้ตาเนี่ย หนาๆเลย หนาๆเลย อย่างเงี้ย แล้วทิ้งไว้สักประมาณ 10-15 นาที แล้วก็เอา cotton bud เนี่ยปาดออก แล้วส่วนที่เหลือคือแตะเป็น eye cream ไป อย่าทาทิ้งไว้อย่างนี้นะ คือถ้าทาทิ้งไว้อย่างนี้แล้วนอนตื่นเช้ามา อ่ะแล้ว
อืม
อ่ะ คืออันเนี้ยทาหนาๆไว้ใช่ไหม แล้วก็ 15 นาที เอา cotton bud ปาดออก แล้วส่วนที่เหลือคือแตะให้เป็น eye cream ไป แต่ว่าอย่าทาเงี้ยแล้วทิ้งไว้ทั้งคืนนะ เพราะว่าตื่นมาตาบวมนะจ๊ะ บอกเลย <laughs> เพราะว่าเหมือนมันเยอะเกินไปแล้วมันเหมือนไหลเข้าไปในตาอะไรเงี้ยค่ะ เวลาเรานอนเวลาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าจะ mask ตาแล้วแบบ ป้าเยอะๆแบบเนี้ย 15 นาทีแล้วปาดออก ส่วนใหญ่หงจะทำเนี่ย ตอนที่ ก่อนแต่งหน้า คืออาบน้ำจากห้องน้ำเสร็จออกมาปุ๊บ ปาดอันนี้ทิ้งไว้เลย แล้วก็ทาครีมส่วนอื่นๆ แต่งตัวอะไรเสร็จค่อยมาปาดตัวเนี้ยออก แล้วก็ แต่งหน้า ไอคอนซีลเลอร์จะไม่ตกร่อง แล้วตาจะชุ่มชื้นติดดีขึ้น อันนี้คือหนึ่งใน mask ที่เป็นเขาเรียกอะไร multi use คือใช้ได้หลายแบบ เป็นได้ทั้ง eye cream เป็นได้ทั้ง mask นะคะ สุดท้ายแล้ว ปิติว่ะดีใจเป็นอย่างยิ่ง สุดท้ายคืออันนี้ มันคือเม็ด mask ซึ่งลักษณะเป็นแบบนี้ เป็นเม็ด แกะอันใหม่ให้ดูเลยนะ นี่ เป็นเม็ดแบบนี้นะคะ แล้วเวลาใช้เนี่ย ก็ใช้กับ mask ที่เป็น จริงๆ มันไม่ได้เรียกว่า mask หรอก จริงๆ ใช้กับพวกที่เป็นน้ำตบต่างๆ เช่น นี่ อ่ะ อันนี้ Biotherm Light Plankton Essence เป็นน้ำตบใช่ไหม อันนี้ อ่ะ Lofty Galactomyces First Essence Plus เป็นน้ำตบใช่ไหม ก็จัดการซะด้วยการทำอย่างนี้ อันนี้วางที่มือนะคะ เหยาะจะไม่วางที่มือก็ได้จะวางในถาดวางอะไรอะไรก็ได้อะที่มันน้ำไม่รั่วออกไป อ่ะ นี้เสร็จเหยาะลงไปฟึบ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 ไอเนี่ย มันจะฟูออกมาแล้วก็กางออกมาได้เป็นเหมือน sheet mask นึกออกไหมแต่มันเป็นเม็ดไง เราสามารถ adapt apply แกแบบว่า เฮ้ย ฉันจะใช้อันนี้อันนี้แต่ต้องเป็นน้ำนะ คือหงลองพยายามใช้กับอะไรที่เป็นเจลแล้วไม่รอด เอ้ย อีกอันนึงที่ work คือนี้ oguma คือพอดึง mask ที่อยู่ในนี้ออกไปแล้วอะน้ำเหลือครึ่งจ้ะ แล้วยังไงทำยังไงคะ ก็แช่ตู้เย็นสิ แล้วเวลาจะใช้ก็เอานี้หย่อนเข้าไปไงนะจ๊ะ ปิดให้สนิทนะ ปิดฝาซองให้สนิทนะ แค่นั้นเอง คืออันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งสุดท้าย ก็คือพวกเม็ด mask ต่างๆ แค่นั้น เม็ด mask พวกนี้มันก็จะทำให้เหมือนแบบ เราอยากได้น้ำตบที่เข้มข้นบนหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย mask ไว้หน่อย แต่ว่าวิธีการใช้ก็คือเหมือนกับพวก mask sheet กระดาษพวกนี้นะ ก็คือว่าทิ้งไว้เนี่ยไม่ควรเกิน 15 นาที เพราะว่าไม่ควรรอจนกระดาษมันแห้ง แล้วก็แบบค่อยให้มันปลิว เอาพัดลม <laughs> จ่อให้มันปลิวไปเองไม่ใช่นะ ลักษณะเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่อันนี้จะให้เรื่องความชุ่มชื้น แต่มันก็จะมีอย่างบางอันที่แบบเขาเรียกอะไรอย่าง SK2 หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาช่วยในเรื่องของรูขุมขนความกระจ่างใสอะไรเงี้ยค่ะเนาะประมาณนี้ พวกน้ำตบพวกเนี้ยทำ mask ได้หมดเลย แต่ก็จะเปลืองนิดนึงอ่ะ อันเนี้ยคือก็เปลืองนะ ถ้าเอามาทำมันก็ราคาสูงอยู่ใช่ป่ะ แต่อย่างอันเนี้ยคุณภาพดีราคาไม่แพงมาก ก็ประโคมโปะเข้าไปเลยจ้ะนะจ๊ะ อ่ะ เฮ้ยหมดแล้วอะหนึ่งวิดีโอในแบบซีรีส์ mask ของเรา ยาวว่ะ จริงๆ เดี๋ยวขอกลับไปคิดใหม่ทำใหม่ก่อนนะว่าแบบไอ review แต่ละอันเนี่ยควรไหม หรือว่าไม่ควรหรือยังไง คือถ้าอยากให้ควรก็ คอมเมนต์มาข้างใต้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบเฮ้ยพี่หนูว่ามันยาวไปหรืออะไรเงี้ย ก็มาบอกข้างใต้เหมือนกัน อยากให้ review เป็นสั้นๆก็พอในเพจอะไรเงี้ย ก็โอเคนะคะ ลองคอมเมนต์มาบอกกัน แล้วก็ใครชอบวิดีโอก็อย่าลืม Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย
เหนื่อยไหม
เหนื่อยดิ
ใช้พลังเยอะ
เหงื่อแตกเลยอะ โอ้เราต้องเก็บของอีกเนี่ย